คลองปานามา เส้นทางการค้าแห่งยุค การบริหารจัดการและความสำคัญ อย่างที่เราทราบกันว่าคลองปานามาถือเป็นหนึ่งในเส้นทางการค้าที่สำคัญที่สุดในโลก เชื่อมมหาสมุทรแปซิฟิกและมหาสมุทรแอนตาร์กติกเข้าด้วยกัน โดยช่วยลดระยะทางการเดินทาง และต้นทุนการขนส่งสินค้าอย่างมหาศาล เป็นผลงานที่สะท้อนถึงความก้าวหน้าทางวิศวกรรมและการบริหารจัดการของมนุษยชาติ คลองปานามาเริ่มก่อสร้างในปี 1881 โดยวิศวกรชาวฝรั่งเศส แต่ประสบปัญหาด้านเทคนิคและสุขอนามัย จนกระทั่งสหรัฐเข้ามารับช่วงต่อในปี 1904 และเปิดให้ใช้งานในปี 1914 ความยาวของคลองปานามาประมาณ 82 กิโลเมตร พร้อมกับระบบล็อกเพื่อช่วยยกระดับเรือเพื่อข้ามภูมิประเทศที่มีความสูงต่ำแตกต่างกัน ปัจจุบันคลองปานามาบริหารด้วยองค์กรคลองปานามา หลังจากที่สหรัฐโอนกรรมสิทธิ์และการควบคุมให้แก่ประเทศปานามาในปี 1999 ระบบการบริหารนี้มุ่งเน้นการรักษาความปลอดภัย และเพิ่มประสิทธิภาพให้กับการบริการและรักษาสิ่งแวดล้อม โดยในปี 2016 คลองปานามาได้รับการขยายขนาดให้รองรับกับเรือขนาดใหญ่ขึ้น หรือที่เรียกว่า New Panamax คลองปานามาเป็นเส้นทางการค้าเชิงกลยุทธ์ ช่วยย่นระยะทางเวลาการเดินทางเรือระหว่างอเมริกา ยุโรป และเอเชีย โดยไม่ต้องอ้อมปลายทวีปอเมริกาใต้แต่อย่างใด ซึ่งปลายทวีปอเมริกาใต้ต้องผ่านแหลมฮอร์น ประมาณว่าจะมีเรือสินค้ากว่า 14,000 ลำต่อปีที่ใช้คลองนี้ ส่งผลให้คลองปานามากลายเป็นศูนย์กลางการค้าที่สำคัญที่สุด นอกจากนี้คลองปานามายังสร้างรายได้มหาศาลให้กับประเทศปานามา และเป็นปัจจัยสำคัญต่อการพัฒนาเศรษฐกิจในภูมิภาค ในขณะเดียวกันยังต้องเผชิญความท้าทาย เช่น การเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำของโลก และภาวะโลกร้อน การแข่งขันเส้นทางการขนส่งใหม่ๆ เป็นต้น ดังนั้นทางสหรัฐอเมริกา ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์จึงอยากจะได้คลองปานามาคืน เพื่อกระตุ้นทางเศรษฐกิจให้กับทางสหรัฐนั่นเอง